วันนี้ ซัพบอร์ดมาอยู่ที่ กองหินนางเงือก หาดสมิหลาครับ เดี๋ยวจะ ไปหาปลากัน หมายวันนี้ก็คือ กองหินที่โผล่เหนือน้ำตรงนั้นครับ ข้างนอกก็มีชมรมซัพบอร์ดมาพายเล่นกันเยอะเลย แต่เราไม่ได้อยู่ในชมรม เรามันสายตก ก็ต้องตกปลา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง พร้อมลุยครับ แค่ท่าเราก็ผิดแล้ว เรา เราไม่ได้ยืนพายแบบเขา ยืนไม่ไหว ขอนั่งไปสบายดีกว่า ผมไม่ได้เอาท่าแล้วห่างฝั่งประมาณสองโล
ทางใกล้เหมือนกัน
แล้วก็มีปักมีอ่าปะการังธรรมชาติสวย น้ำตื้นแล้วก็มีอ่าวที่แบบสวยไม่แพ้อันดามันเลย
เหรอคะ
ใช่ผมเคยไปแคมปิ้งด้วยตกปลาแล้วก็แคมปิ้งกางเต็นท์
เดี๋ยววันหลังถ้าพี่ไปกับแก๊งพี่แก๊งพี่มีสามคนรวมพี่นะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวพี่ชวน
ได้
เพราะว่า พี่ที่เกาะลูกมาเลเซียค่ะคนมาเลเซียชื่อพี่เลน
ครับ อ๋อ
น่าจะชอบแนวเดียวกับคุณอ่ะ แต่เวลาไปกับพี่เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะผู้หญิงติดสอยไปเงี้ย
อ๋อที่นู่นอ่ะเขาจะมีแก๊งขี่อันเนี้ยด้วยซัพบอร์ดพายกันไปเที่ยวไป
คนจะนะเหรอคะ
คนจะนะคนหาดใหญ่แบบนั้นนะครับไปแคมปิ้งกันเยอะ
อ๋อ อืม
มัน มันยังธรรมชาติเยอะอยู่ที่นั่น แล้วไม่ห่างฝั่งสบาย
ซัพบอร์ดหลายลำเลย
มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งพายไปข้างหน้า ทักทายกันเมื่อกี้เห็นว่าจะไปเกาะหนู <laughs> ไกลมาก แข็งแรงมาก ส่วนเราคงไม่ไหว อยู่กองหิน กองหินนางเงือกตรงนี้ดีสุดแล้วครับ เหยื่อเอกวัตรทำงานอีกแล้วครับลูกปลาอินทรี กินเหยื่อไมโครจิ๊กเอกวัตรเบบี้ชาร์ก เจ็ด ไอ้สิบกรัม ปลาอินทรีนี่ส่วนใหญ่ขึ้นมันจะไม่ค่อยรอดนะครับ แต่มันดุมากครับปล่อยไปครับ แนวหินชายฝั่งก็จะมีพวกปลาล่าเหยื่อปลาเล็กมาหลบซ่อนตัวกันเยอะครับ แต่เป้าหมายของเราต้องการตัวสวยหน่อย <laughs> หาต่อครับ ก็หมายนี้เคยได้ ปลาไซส์สามโลก็มีครับที่เคยได้ในหมายนี้ ในคลิปเก่าๆ ตัวสามขีดไม่เอากันครับ ลุย เมื่อกี้ปลาลากไป ขาดไปแล้วเหยื่อเอกวัตนี่จัดใหม่ครับ เอกวัตสิบกรัม เมื่อกี้ตีเข้าไปที่ ยอดกองหิน ข้างกองตีนกองหินนะครับ มีปลาฉวยแล้วก็ลากสายขาด ไม่รู้ว่าปลาอะไรเดี๋ยวจะลองเทสบริเวณ ยอดกองดูนะครับว่า มีปลาล่าเหยื่อไหม มีมีโอ้ยมีปลาจับครับ ไม่ติด โดนครับ ฝูงลูกปลาอินทรีอีกแล้ว เคสไปนี่โดนครับ กินเหยื่อไมโครจิ๊กเอกวัตสิบกรัม ตัวเดิมครับ เบบี้ชาร์ก กับลูกปลาอินทรี นะครับ ปล่อยไปครับโอ้ มาอีกแล้วครับ ข้างบ้าน ตัวเล็ก ปลาเนื้อดีแต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับ กินเหยื่อไมโครจิ๊กสิบกรัม เหยื่อเอกวัตขาดหมดแล้ว โดนปลาไปหนึ่งโดนหินไปหนึ่งเรียบร้อยครับ ลุยต่อครับ น้ำสวยวันนี้ น้ำ ใส แต่ไม่ได้ใสเป็นใสกิ๊บนะครับแต่ก็ใส ใสแบบ แบบปลากินเหยื่อ ปล่อยเหยื่อลงถึงหน้าดินเลยนะครับ ค่อยๆเคาะเลียดหน้าดินมา ข้างล่างก็ไม่ใช่ดินครับเป็น <laughs> ลานหิน เคาะไม่ดีนี่มีติดหิน เจอของดีแล้วครับ อุ้ย ได้สวยเลย เห็นตัวแล้วครับอ่างจอ ไม่ได้พาสวิง สวยแล้ว สวยแล้วเรา มีแต่ gripper ต้องเล่นให้มันหมดแรงอะครับแบบนี้ สวยแล้ว ตัวสวยมาก อุ้ยจุกเลยครับ เจอทีเด็ดแล้วครับ กินเหยื่อไมโครจิ๊กสิบกรัม สีเขียวท้องส้ม สวยงามมากครับ ตัวนี้มีครึ่งโลเกินแน่นอน สุดยอดครับ เกมไมโครจิ๊ก โดนอีกแล้วครับ อินซีเวน กินเหยื่อไมโครจิ๊ก สิบกรัม ตัวเดิม นี่น่าจะเป็นตัวที่ ยี่สิบได้แล้วครับ <laughs> ที่มากัดเหยื่อ ดีไม่กัดสาย ครับ อินซีเวนปล่อยไป สายเบ็ด เละเทะหมดแล้วเจออินซีไซนี้ กินก็ไม่ได้ทำลายเหยื่อก็เปล่า ลองหา เกาสายบัวอีกแล้ว ตัวเล็กปล่อยไปอีกครับ เก๋าดอกแดงสวยๆเลยครับ กินเหยื่อไมโครจิ๊ก เจ็ดกรัม โอ้ย ไม่อ้าปากเลย นี่ครับ เก๋าดอกแดงกินเหยื่อไมโครจิ๊กเจ็ดกรัมสีชมพู ใส่สวยครับ ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะครับ ปลาก็ไม่กินแล้ว กำลังจะกลับแล้วครับ ผลงานที่ได้ในวันนี้ก็ ปลา คัดไซส์นะครับ ตัวที่พอกินได้ ก็มีไซส์สวยๆตัวนี้ครับ ปลากินดีครับวันนี้ แต่ว่าเสียเยอะเยอะ ยอมก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ คลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ